เฮ้ย ทำไมเราต้องตื่นเช้าเพื่อมาเรียนทุกวันด้วยวะ ไม่ไหวละ นอนดีกว่า
นะใครที่ยังเครื่องหมายยังไม่เงานะ ก็ขัดให้เรียบร้อย ใครที่ หนวดยังไม่ได้โกนรองเท้ายังไม่ขัดทำให้เรียบร้อย แต่พี่จะมาดูใหม่นะ หมดแถวตรง เลิกแถว
ตุน เป็นไรเนี่ย เป็นไรทำไมไม่บอกกูอะ มีอะไรคุยได้นะเว้ย
ช่วงนี้นอนไม่ค่อยพอว่ะ เมื่อคืนนอนดึก
มีอะไรก็คุยกับกูได้นะเว้ย ไปกินข้าวไป
ช่วงนี้มึงเรียนวิชาเป็นรู้เรื่องกันปะ
ไม่ค่อยเข้าใจเลยอะ
ใช่ปะ
เออที่กูกดยังติดติดขัดอยู่เลย
เออมึงอะวิน
กดเป็นเพี้ยนเลยอะ
ใช่ไหม ทำไงดีวะ
ก็บอกกูนะทีหลังอะ
มีอะไรก็บอกไว้เพื่อน
ไม่มีหรอกกินข้าวเถอะ
กินข้าวปะ
คุณ เป็นไรเพื่อน มีอะไรไหมไม่บอกกูเนี่ย
ช่วงนี้กูฝันแปลกๆว่ะโทษที